สวัสดีครับมีใครคิดถึงหนูบ้างยกมขึ้นโอ้ยกคนยกเต็มเลยอ่ะเฮ้ย <c oughs> <c oughs> วันนี้โอ้มันเกิดวันนี้เหมอเป้งใครอยู่ทีมไหนใครอยู่ทีมไหนหนูไม่บอกนะว่าหน,นูอยู่ทีมไหนอะความลับ <c oughs>